สวัสดีครับ เอฟ ซี ปูนกระบะสุดท้ายของพวกเรามาถึงแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเลยนะครับว่าได้กี่แถวก็จัดไปเลยนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวผมก็เช่นเก่าเช่นเคยอยู่ข้างในนะฮะพี่บ่าวอยู่ข้างนอกเนาะครับเตรียมอิฐก่อนนะครับฮึบคู่หูคู่หูนรกแตกนะครับเอกกี้ซียู
เอาเอาเอาปุ่มหมดเอาหมดเดี๋ยวมันจะ
กับบ่าวไทสู้ <laughs> คู่หูยามศึกเราเรารบยามสงบเราก็รบกันเองนะครับกับพี่บ่าวเนาะเอาเครื่องบนพนะนี่นี่เครื่องนี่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 
แล้วก็จะมีที่ด้วย
ฮะ
ติดเต็มเลย
มีบ่คอยใส่เครื่องได้นี่เนี่ย
เอาแม่
นี่ครับ
เอา
<laughs> เอาหัวหน้า
เอออยู่ที่ผมเต็มเลย
เอา
แต่ที่เต็มหมดเย้เย้โมโหเพลงมาเอ้ยนี่
ฮะ
เอาเลยเอาเลย
เป็นไร
อียังเอากันเลยเอามันติดหิน
หินบ่เอา
เอาเอา
เอาออกก่อนบ่
เอ้ยก็เห็นยกขึ้นไปเลย
บ่ตามใหม่นะครับติดหิน
เอามา
เอามาน้องมาเดี๋ยวผมใส่ใหม่ก่อนหัวหน้าฮึบห้าสี่สามสองปุ๊บ
เพลงมันมาหานี่เนาะ
ตัวอะไรวะหัวหน้า
เออ
เออ
เอา
อืม
อ่ะโอเค
โอเคอ่ะไปกินทางนู้นมีมีพาเครื่องอยู่บ่อยู่หันหัวหน้าฮะโอ้มีบ่อืม
โอ้เต็มเลย
หินบ่อ่ะอุ๊บอุ๊บ จะใส่เสือกเด้อคอยหนึ่งท่า
มาน้องมา
เกือบสุดท้ายแล้ว เอฟ ซี ก้อนนี้ก็เกือบแถวสุดท้ายแล้วเนาะ แต่ ได้บ่ ขึ้นนะ ฮึบ อืม เห็น ปูน ปูนเข้าตาขอล้างน้ำก่อน เอฟ ซี แป๊บหนึ่งฮะ อ้าว เอฟ ซี จากปูนเข้าตาไปล้างน้ำลืมตาในน้ำมาแล้วนะครับโอเคอยู่ แสบตานิดนึง แต่ก็ เหมือนเดิม เอฟ ซี
ไม่มีอย่างไม่มีสนามบิน
มี
เจ้าห้า
รถพุ่มพวงมาอีกแล้วนะฮะ โอ้
ผู้พวงเหมือนกัน
เป็นโคมาเลย
บักง่ายไปเยี่ยมที่ไหน
มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว บักไอ้
เอาอะไรไหมคะ
วันนี้
ไปเห็นแล้วผมมาเถอะ
อะไรชูเดี๋ยวก่อนอะไร
อีกทีมา
ลำไยถุงจักบาทนี่ยาย
โลน
ยี่ห้ายี่ห้า
ผมถามถามซื่อๆเด้ผมให้ดูเฉยๆ
ไม่ไม่บัตรนะ
ไม้ละสิบสิบสิบ
ไม่ละสิบ
ลำไยถุงละยี่สิบห้า
เที่ยวเที่ยวไปทูเลยกันไหน
โบ
ปลาทูอยู่ทะเล
เอาสองไม้ขอบคุณค่ะ
ฮะ
ซื้ออะไรให้เด็กๆก่อนนะ
ยี่ห้ายี่ห้าค่ะ
ซื้ออะไรไปฝากให้ลูกๆก่อน
อันเสียไป เอายาเข้า
วันนี้มีตังค์ เมื่อเช้าก็ขโมยตังค์เมียเอ้ยขอตังค์เมียมาแบบไม่ได้บอก
โลโลลา
<laughs>
ก็ตังเมียแบบไม่ได้มีมีที่แบบไม่ได้บอกเลย
นี่ ขอขอแบบไม่ได้บอก
นะ กบนี้แล้วผักไหน
<laughs>
อันนี้กล่องจากบาทนะยี่ห้าบ่
ยี่ห้า
ยี่ห้าค่ะ
โอเคพอดีได้คนละชิ้น เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเงินมาให้ก่อนนะแป๊บหนึ่งนะครับ รอรอดูตรงนี้ก่อน เอฟ ซี เออได้ อาหารมาให้ เนี่ยวางไว้นี่ก่อน เอามาหาน้องมาหา นะครับ เอฟ ซี มาเป็นภรรยาของพี่ได้ไหม นี่ซื้อขนมไปฝากเด็กๆก่อน นะ ติดติดดีดีดีดิดติดติด นะครับคุณยาย
ให้ไอ้โจลูก
ยี่สิบห้า
จ้า ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ
เอา เอฟ ซี แวะซื้อ ขนมไปฝากเด็กๆแล้วเดี๋ยวลุยงานต่อกันเลยครับฮะ เอาแล้วได้แล้วไปคอยขึ้นเลยได้นี่
นี่
ฮะ
ไอ้มดเนี่ย
เออนี่นะเอาขึ้นนี่เลยนี่ ลุยต่อเลยนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าปูน <coughs> ถังสุดท้ายแล้วนะครับเอามันจบ
เอาพ่อของนะ เคยขี่กระบะขี่สามรอบ เอาเลย โอเคนะป่ะ
เปิดแล้วบ่
ตีตีตี
ติดไปไหนลงบ่
อ่ะพอ
อืม อือฮึ
อีกที่ลงอ่ะ
อืม
พอพอนี่พอเลยให้มัน
อืมอิดนี่ อืมมันโอ้อิดมันมันเป็นปูน หินเยอะเนาะพี่เนาะ เดี๋ยว แป๊บนึง
เพื่อนก็กำลังก่อก่ออิฐบล็อกแถวสุดท้ายพอดี นะครับเดี๋ยวผมก็จะ รอนะ ดีเนาะมากเลย มีแรง
อืม
จะปืนให้พ่อใช่ไหม จับปืนให้พ่อเคลียร์ให้พี่ตาเคลียร์ ส่วนในส่วนการล้างอุปกรณ์อ่ะคุณพ่อคุณขอเหมา เดี๋ยวเราก็ให้เพื่อนเหมาไป ช่วยล้างอุปกรณ์ เอฟ ซี ก็อยากมีส่วนช่วย ในบ้านของตัวเอง
เราเราจะเราสบายด้วยเราช่วยช่วยด้วย
เออประเด็นคือเราก็สบาย อุปกรณ์ เตรียมพร้อม let's go
ดูพี่ตีตีให้เนี่ยตีตีถ่ายให้นี่ด้วย นะนะ เอฟ ซี แถวสุดท้ายใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
โอเค
นี่ โอเคเดี๋ยวผมฝากคลิปไว้ที่นี่ฮะ วันนี้เสร็จแน่นอน เอฟ ซี แถวนี้นะ ขอบคุณที่รับชมก็สวัสดีครับ